มันอยู่ตรงนี้เพื่อนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้โหเนยมาลัดกูเฉยเลยเฮ้ยนี่อีกตัวนี่อีกตัวเนยอย่าลัดกูโหโดนลัดหมดเลย เอา <laughs> นึกว่าเสื้อสีส้มเป็นฝั่งนู้นนะครับเฮ้ยเพื่อนกูติดอะไรวะเนี่ยกูติดอะไรวะ ไอ้คนนี้มันไอ้นี่ผมเฉยเอ้าใครยิงกูวะ โอ้ยเนยมาชุบกูหน่อยมาชุบกูหน่อยเมื่อกี้ใครยิงกูวะเนยเอ้ยมีคนยิงกูอ่ะเพื่อน มาอยู่นี่เหรอจ๊ะเปิดโคโน่มันเปิดโคโน่มันเปิดโคโน่โอ้โหเนยไอทีจะมาลัดกูอย่าลัดอย่าลัดโอเคเข้าหัวไปซะขออนุญาตซ้ำศพนะครับ ไปมีอีกไหมมีอีกไหม มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเห็นไม่ได้เล่นตั้งสองตัวใช่ไหมนั่นเนี่ยเป็นทุ่งหญ้าเป็นทุ่งหญ้านั่นไงสองตัวสองตัวข้าขอตัวนึงข้าขอตัวนึงโอ้มันยิงไปแล้วตัวนึงขอตัวนึงได้ไหมโอ้โหเพื่อนเอาหมดเลยเพื่อนไม่แบ่งกันมั่งเลยเหรอนี่ตัวสุดท้ายขอตัวนี้ก็ได้ขอตัวนี้ก็ได้มึงอย่ามาลัดกูกันเด้อขอร้องละอย่ามาลัดกูเด้อกูยิงไม่โดนว่ะอย่าล้นดิกูอย่าล้นดิตัวกูเนี่ย <laughs> อย่าล้นไปไปไป go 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 วิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนหูย โอเค วันนี้เราก็จะมาแบกเพื่อนใน 4v4 จัดอันดับเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมา go to the back go to the support เพื่อนนะครับ <laughs> ไม่เคยเป็นตัว assassin สักทีเป็นแต่ตัว support นะครับ คอยช่วยเหลือเพื่อนอ่ะพอดีว่าชอบ support ในเรื่องต่างๆ ที่เพื่อนแบบอยากให้เราช่วยนะครับ โอ้ มันหายไปไหนกันหมดวะ หายไปไหนกันหมดอ่ะ อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันไปทันแล้วกันหมดแล้วเพื่อนมันไปทันแล้วกันหมดแล้ว บุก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 เพื่อนบุกเข้าหัวนะเข้าหัวนะเข้าหัวนะโอ้ซีเคตายก่อนเลยเฮ้ยโดนหัว110นะโดนหัว110นะมันมาตรงนี้เพื่อนมันช่วยกูหน่อยมันช่วยกูหน่อยมันลุมกูแล้วเพื่อนจ๋ามันโดนลุมกูแล้ว มันลุมกูแล้วจ้าโอ้โหเพื่อนเนยต่อยหัวลวงสามต่อยหัวให้ลวงสามนะเนยไหวเปล่าเนยไหวเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเรากดไปดูเนยกัน เนยอย่าบอกนะไม่ไหวอ่ะโอ้ยจบแล้วครับคุณเนยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งให้ไหวนะเว้ยเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเอาให้ไหวเบอร์หนึ่ง โอซีเคล่วงเฮ้ยเหลือเบอร์หนึ่งสุดท้ายเบอร์หนึ่งไหวไหวหรือไม่เบอร์หนึ่งจะไหวหรือไม่เบอร์หนึ่งจ๋าเบอร์หนึ่งจ๋าอย่าอย่าอู้เข้าวงเฉยเบอร์หนึ่งมึงจะลนไปไหนเนี่ยเพื่อนจ๋าคุณจะลนไปไหนเราจ๋า <laughs> ไม่เป็นไร เขาแค่ชนะหนึ่งตาไม่ได้แปลว่าเขาชนะเราตลอดไปใช่ไหมทุกคนเราจะหาปืนที่แบบเล่นระยะไกลๆดีกว่าด่านเนี้ยเราปืนระยะใกล้ๆแล้วแบบว่าเราอาจจะ ไม่ค่อยไอ้นี่แม่นสักเท่าไหร่ บอกว่าเราไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่เราต้องเล่นปืนระยะไกลๆนะครับ คอยตอดคอยอะไรเพราะเราเป็นตัว support ที่ดีของเพื่อนนะครับ มาบุกเลยแล้วกันจังหวะนี้ ฝั่งนู้นว่าไงเอ่ยฝั่งนู้น กลัวหรือเปล่า มันกลัวยังไงวะ <laughs> มันขึ้นนำมันจะกลัวเราตรงไหน ใช่ไหม คุณไม่กลัว เดี๋ยวก็รู้ว่าตาเนี้ยแหละ ผมเอาจริงมากแค่ไหนแล้วครับ มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ได้ยินเสียงอยู่นู่นไงไอ้วอตัวนู้นป่ะมันตัวนี้อยู่นี่เหรอจ๊ะตัวนี้ไม่หลบก็เสร็จโกสิครับ โอ้โหไม่เห็นกูหรอครับ กูยิงมึงตั้งนานไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปตัวนู้นนะครับ เพื่อนยิงร่วงยังเพื่อนยิงร่วงนะ CK เราร่วงไปก่อนใครเลยไม่เป็นไรตอนนี้เราชนะแน่นอน CK ไม่ต้องห่วง ยังไงฝั่งเราก็ชนะแน่นอน ขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ โอ้ airdrop มีคนเก็บแล้วไม่เป็นไร มันอยู่บนนี้มันอยู่บนนี้ ผมได้ยินเสียงว่าคุณอยู่ บนตึกนี้ไม่ใช่บ้านกูจะบอกบ้านเสร็จแล้ว นี่ไงทุกคนมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้บนหลังคานี้บนหลังคานั่นไง เห็นแล้ว ไม่เห็นข้าเหรอไม่เห็นข้าข้ายิงร่วงนะจ๊ะบอกก่อน ไม่เห็นก็เสร็จโกสิครับ เอาไงวะเหลือตัวสุดท้ายเหรอฝั่งนู้นอะ ตัวสุดท้ายจะมาแจมหรือเปล่าครับ ถามหน่อยทีตัวสุดท้ายอะขออนุญาตเก็บลูกกระสุนหน่อยแล้วกัน โอ้โหเน็ตเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย กลับมาก่อนเน็ตจ๋า <laughs> อย่าเพิ่งปิงให้กูเก็บของให้ได้ก่อน คุณเน็ตครับ โอ้ย นายมันอยู่ตรงไหนวะนายยิงกับมันอยู่เหรอชนะไหมอะตอนนี้เน็ตเรากลับมาเป็นปกติยังโอเค ปกติแล้วใช่ไหมเราจะวิ่งไปบุก <laughs> เมื่อกี้ที่แบบอยู่บนหลังคาไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเดี๋ยวเน็ตพาปิงแล้วเราจะตายนะครับ ขออนุญาต <laughs> ลาดหน่อยแล้วกันนะครับ คุณเนยเมื่อกี้ขอโทษที่ลาดไปแล้วกัน ผมบอกแล้วเขาชนะตาเดียวไม่ได้ถือว่าจะชนะเราตลอดไปนะครับ มา เราจะอัพก็อัพหมวกให้เลเวล3แบบเต็มขีดจำกัดของมันเลยนะครับ เราจะเอาจริงด้วยวิถีชัยชนะของเราด้วยสกอร์4-1 นะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆ ว่าเราจะชนะเขา4-1 หรือเขาจะชนะเรา4-1 นะครับ แต่งานเราจะเล่นสุดฝีมืออะ สุดฝีมือที่มีอะครับ ไป โอ้ตามผมสีขาวซีเคมึงตายคนแรกเลยนะ ตาที่แล้วอะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ทำไมตายไวเกินนะไม่เป็นไร
มันยอดมาก
เพื่อน ไม่มีวันทิ้งกันใช่ไหมไม่ว่าคุณจะตายไงฝั่งผมก็ นำชัยชนะให้คุณได้อยู่แล้วคุณซีเค มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะฮะ มันมีคนอยู่ไหมอะตรงเนี้ย ไม่มีใครใช่ไหม คือแบบ ฝั่งนู้นเล่นอยู่ใช่ไหมหายไปแล้วฝั่งนู้นมันอยู่บนนี้เพื่อนมันอยู่บนนี้อย่าลัดเราโอ้โหโดนลัดเฉยเลยมาอีกตัวแล้วเพื่อนมันมาอีกตัวมันมาอีกตัวอย่าลัดกูได้ไหมกูขอได้ไหมโอ้โหฝั่งนู้นนั่งยองๆมาแล้วเพื่อนกูลัดเฉยเลยเอ้าทำไมกูไปไม่ได้เอ้าทำไมกูวิ่งเข้าไม่ได้เฮ้ยวิ่งเข้าไม่ได้ขออนุญาตซ้ำศพเด้อเอ้ยกูโดนใครยิงกูโดนใครยิงวะกูโดนตรงไหนยิงวะทุกคนเนยเนยเนยมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อนก่อนที่มันจะซ้ำศพผมใครยิงกูวะมันยิงกูตรงไหนอะ ขอพันยาหน่อยแล้วกัน อ๋อ มันอยู่โน่นนู่นนู่นเนยเห็นป่ะมันอยู่ตรงนั้นเพื่อน CK ไปกระโดดยิงแล้ว CK ไหวป่ะ CK โอเค 2-1 แล้วครับ เอาเว้ยความมั่นใจเราเริ่มกลับมาอีกแล้ว บอกแล้วว่า เขาชนะแต่เดียวไม่ได้จะถือว่าเขาจะชนะเราทุกตานะครับ มาเราจะพูดซ้ำเพื่ออะไรวะ <laughs> มาฮะ ตานี้เราไม่ต้องซื้อปืน ซื้อแค่กล่องเสริมเกราะก็พอนะครับพอดีว่าเกราะกับหมวกเราพังนะครับ เราต้องเสริมเกราะให้กลับมาใช้ประสิทธิภาพของเกราะได้เต็มที่นะครับ เพื่อเราจะได้ถึกขึ้นนะครับ มา ฝั่งนู้นว่าไง เริ่มหวั่นไหวแล้วหรือเปล่า หรือไงเอ่ยหวั่นไหวไหมครับ เจอนำไป2-1แล้วนำแค่ตาเดียวก็ถือว่านำนะครับบอกก่อน วิ่งมานี่เหรอจ้าวิ่งมานี่ก็ร่วงสิโดนสิร่วงหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไงเอาไงพันยาอยู่เหรอพันยาอยู่เหรอเราจะวิ่งไปไหนฮะมึงจะวิ่งไปไหนเฮ้ยเพื่อนเนี่ยลัดกูนะตัวนี้กูอย่าลนกูอย่าลนกูอย่าลนจ้าอย่าลนใน ACC มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ใน ACC ร่วงโอ้จบแล้วขออนุญาตซ้ำศพนะครับอนุญาตซ้ำศพนะจ๊ะ โอ้ มาครับ เดี๋ยวเราชุบเอง ไปครับอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะเหลือ2ตัวใช่ไหม โอ้ยเอ้ยกูโดนยิงตรงไหนโอ้ยเอ้ยกูโดนตอดกูโดนตอดอ๋อตัวนี้ร่วงแล้วโอเค แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่บนนี้เหรออยู่บนนี้เหรอจ๊ะอุ้ยหลบทันไม่งั้นเข้าหัวนะเมื่อกี้ลากเอา กูโดนข้างหลังอีกโอ้ก็นึกว่าไอตัวเหลือ2ตัวสุดท้ายยิงไอตัวนี้ร่วงแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง โอเคเนยเนยช่วยกูก่อนเนย ฝั่งโน้นเพื่อนเอามันร่วงให้ได้นะตัวโน้นเดี๋ยวตัวนี้ข้าจัดการเอง ข้ากับเนยไอซีซีจะจัดการเอง ตายนะบอกก่อนตายนะจ๊ะบอกก่อนกระโดดลงมาไม่มีทางที่จะตอบโต้ได้บอกเลยครับจังหวะนี้เอาไงฝั่งนู้นจะ4-1หรือเปล่านะครับฮะ ถามหน่อยฝั่งนู้นจะ4-1หรือจะยังไงหรือจะมา3-2ได้หรือเปล่า ฮะฝั่งนู้นนะครับ เป็นไปได้หรือเปล่าที่จะมา3-2นะครับ บอกก่อนนะ โอ้ย จบแล้วฝั่งนู้นทำไมเป็นแบบนี้ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นแบบนี้ยังไงอะเหรอคือแบบ ก็ดูเหมือนจะตึงๆแต่ก็เล่นอ่อนกว่าเดิมอะครับมันเลยบอกว่าเป็นแบบนี้ทำไมคุณต้องอ่อนให้ผมด้วยอะพวกผมเล่นกันจริงจังเกินไปหรือเปล่าฝั่งนู้นเลยหวั่นไหวอะครับ ขอเล่นแบบ เซิร์ฟหน่อยแล้วกันตาเนี้ยโอเค ผลล่วงให้นะครับตัว support ล่วงให้แล้วฝั่งนู้นยังจะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่าหรือจะแพ้อยู่เหมือนเดิมยังไงเอ่ยฮะฝั่งนู้นจะแพ้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ไหวหรือเปล่าฝั่งนู้นโอ้ยล่วงไป2ตัวแล้วนะฝั่งนู้นล่วงไป2ตัวแล้วนะ ขนาดเป็นตัว support ที่ดีล่วงไปก่อนเลยเนี่ย ยังแพ้ทั้งสองตัว ยังไงเอ่ยเนซูซีน่าจะเหลือตัวสุดท้ายนะครับ ฝั่งนู้นน่ะ เพื่อน เราต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะเว้ย แล้วแต่มึงจะชนะหรือไม่ชนะ นี่นี่ชุดสีม่วงมันอยู่ข้างล่างชุดสีม่วงมันอยู่ เคซีกระโดดลงไปเคซียิง ยิงให้ได้ เคซียิงให้ได้ เย็ดเค เย้โอ้ยฝั่งนู้น แรกๆดูเหมือนจะตึงนะ แต่หลังๆคือแบบเหมือนเขาฟอร์มตกไปมากเลยหรือเพื่อนออกว่าฝั่งนู้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราก็เก็บชัยชนะได้นะครับ มาดูกันซิว่าผมจะเป็นตัวแบกที่ดีหรือเปล่านะ โอ้โหตัว support ไม่ได้แบกว่ะทุกคน CK แบกเฉย